4 รายได้ที่จะทำให้คุณได้เงินแสนนะ แล้วนี้หน่อยบอกเลยนะว่า ใครยังไม่เริ่มทำออนไลน์ คุณจะเสียเปรียบมากในชีวิต เพราะมันคือเงินฟรีอะ ที่มีอยู่แล้ว แต่คุณดันไม่รับมัน อันดับแรกนะ ข้อที่หนึ่งคือไม่ว่าคอนเทนต์ไหนที่คุณทำอย่างเมื่อกี้นี่หน่อยยกตัวอย่างแบบง่ายที่สุด ยกตัวอย่างแบบง่ายที่สุดคืออ่ะคุณมีสิ่งที่คุณรัก คุณมีอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรักงานอดิเรก คุณมีสัตว์เลี้ยง คุณมีลูก คือบางทีเราทำเพราะความรักอะเราทำเพราะแค่เราอยากจะเก็บ moment นั้นไว้ถูกไหม แล้วเราเก็บ moment เขาไว้อะสร้างเป็นในแบบที่เป็นเหมือนอัลบั้มของเขาเลย อย่างนี้หน่อยทำเพจหมาไม่ได้คิดอะไรมากเลย แค่อยากจะทำอัลบั้มของเขาเก็บไว้ดู แล้วเราจะไม่ต้องไป search หาใน IG ตัวเอง แต่มันสามารถกลับมาเป็นรายได้ได้ เดี๋ยวมาดูมันเป็นรายได้ยังไง รายได้จากคอนเทนต์คืออะไร คือบางคนเนี่ยอย่างใครตามอาจารย์บัณฑิตมาเยอะมากๆอยู่แล้ว คุณน่าจะเคยทำคลิป น่าจะเคยทำคอนเทนต์อยู่แล้วถูกไหมมีเพื่อนในเฟซแล้วเปิดเพจหรืออะไรเงี้ยคุณต้องเคยทำมาบ้างอยู่แล้ว หรือถ้าใครไม่เคยนี่หน่อยจะบอกเลยว่ารีบไปเคยซะ รีบไปทำซะ เพราะพอคุณทำไปเรื่อยๆ และต่อเนื่อง add friend เพื่อนลงคลิปเพื่อลงคลิปต่างๆ ไม่ว่าเริ่มจากสิ่งที่รักก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องทำคลิปให้ความรู้เลย เอาเริ่มจากสิ่งที่รัก เริ่มจากสิ่งใกล้ตัว คุณมีลูก คุณมีหมา คุณมีรถ คุณมีบ้าน คุณมีต้นไม้ เริ่มจากสิ่งใกล้ตัวก่อนนะ แล้วถ่ายลงแบบไม่ต้องเอาหน้าตัวเองก็ได้ หรือเพียงแค่ข้อความต่างๆอะทำต่อเนื่องทำให้เป็นนิสัยให้เป็นคนติดโซเชียลนิดนึง แต่เป็นโซเชียลแบบที่เรามีประโยชน์ ไม่ใช่ดูโซเชียลแล้ว toxic นึกออกป่ะดูโซเชียลแล้วทำสิ่งที่เรารัก ถ้าคุณทำอย่างต่อเนื่องจนถึงจุดจุดหนึ่ง คุณรู้ไหมว่า คุณสามารถเปลี่ยนทุกโพสต์ทุกคลิปของคุณ แม้แค่ข้อความตัวเขียนเป็นรายได้ได้ เนี่ยแล้วคุณดูนะ มันงงมากตรงที่คุณเห็นในรูปปะ ที่มันเป็นวันที่5ไอเดือน5วันที่28อะ ที่มันเป็นตัว A อะ คุณรู้ไหมมันเป็นแค่ข้อความสีเอง มันไม่ใช่คลิป มันไม่ใช่ไลฟ์ไออันที่สองอะแต่นิดหน่อยได้เงินมา 0.55 ดอลลาร์ แปลว่าทุกโพสต์ของนิดหน่อยได้เงินหมด ข้อที่หนึ่ง คุณเปิดเลือกไปที่เพจตัวเองเนาะ เลือกไปที่เพจตัวเอง แล้วมันจะมีคำว่า dashboard มืออาชีพ แล้ว2ตรง dashboard มืออาชีพ ให้เลือกไปที่คำว่าหาคำว่าสร้างรายได้ อันนี้คือเพจนะ แล้วมันจะมีคำว่า ตั้งค่ารายได้ อันนี้คือแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนิดนึง แต่หาคำว่าสร้างรายได้ให้เจอ กับอีกอันหนึ่งคือคำว่าโบนัส แล้วคุณก็ไปกรอกบัญชีไปอะไรในนั้น แต่จริงๆอ่ะไปกดเปิดก่อน บัญชียังไม่กรอกไม่เป็นไรเลย ไปกดเปิดก่อน อย่างน้อยๆให้ทุกโพสต์ของคุณเปลี่ยนเป็นเงิน เงินอาจจะไม่ได้เยอะในตอนแรก เพราะคุณแค่ฝึก มีไหม มีงานไหนไหมที่คุณแค่ฝึกทำแล้วได้เงินด้วย คุณรู้ไหมเด็กฝึกงานบางคนยังไม่ได้เงินเลย นึกออกปะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเหมือนการเรียนรู้ ข้อที่2คือ เมื่อกี้แค่น้ำจิ้ม อันนี้คือรายได้จากการขาย digital product digital product คืออะไร digital product คือสิ่งของที่ซื้อขายแล้วไม่มีอยู่จริง เฮ้ย อะไรวะ บางคนบอกครูอะไรวะ มันจับต้องไม่ได้ มันคือซอฟต์แวร์ เช่น ยกตัวอย่างง่ายที่สุดคือรูปภาพ ที่ไม่ต้องปริ้นออกมา งาน art ที่ไม่มีอยู่จริง คือไม่มีชิ้นจริงๆอะรูปเปล่าๆ เป็นไฟล์เฉยๆ มันคือคำว่าไฟล์ อันนี้คือรายได้จากการขาย digital product อันข้างบนที่หน่อยให้ดูก็คือคุณรู้หลายหลายคนอาจจะรู้จักนี่คือแอป Canva แอป Canva คือแอปที่เราเอาไว้แต่งรูป เอาไว้ทำรูปทำโปสเตอร์ทำภาพ คุณอยากทำเมนูเหรอ คุณอยากทำปฏิทิน คุณอยากทำหนังสือ คุณรู้ไหมว่าทุกอันสามารถสร้างได้ด้วยอันแรกก็คือ Canva แต่อันนี้คือฝั่งผู้ใช้ถูกไหม ผู้ใช้คือคุณใช้ฟรีก็ได้ถูกปะหรือคุณจะซื้อแบบพรีเมียมก็ได้ ซื้อแบบโปรนี่แหละใช้คำนี้ อันนี้คือในฐานะผู้ใช้เนาะ แต่ถ้าในฐานะผู้รับเงินคืออะไร คุณดูอันนี้ดีๆนะทุกคน สร้างผลงานขึ้นมา แล้วให้คนที่ซื้อโปรอะมาซื้อคุณ บางคนบอกโอ้โหครูแล้วเราจะทำได้ยังไง เดี๋ยวนี้นะ ไม่มีใครเขามานั่งสร้างเอง เขียนเองทุกอันแล้วรู้ปะเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีอะไรทุกคน เรามี AI ทุกคน AI สามารถทำรูปให้คุณได้เลย ทำอะไรก็ได้ แล้วคุณรู้ไหมว่า คุณขายได้ด้วย มีคนที่มีอาชีพหลักรายได้เป็นแสนเป็นล้านอะด้วยการ gen รูปสร้างรูปจาก AI แล้วเอามาขายในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เขาซื้อรูปภาพกัน บางคนหาครูแล้วเราจะได้เงินได้ยังไง ใครจะมาซื้อรูปภาพ นี่มีคนถามคำนี้ นิดหน่อยไง เพราะนิดหน่อยคือคนที่ทำงานกราฟิก นิดหน่อยคือคนที่อย่างเราทำวิดีโอเขาเรียกอะไร มีคนจ้างทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ย เวลาวิดีโอสวยๆเนี่ย วิดีโอที่ดูแพงอ่ะ คุณรู้ไหมมันแพงจริง ๆ ด้วย เพราะเราซื้อทุกอย่างมา ไอ้ที่คุณเห็นภาพกราฟิกสวยๆอ่ะ แล้วเราต้องการให้มันถูกลิขสิทธิ์ เพราะอย่างบางงานของนิดหน่อยเป็นงานองค์กรมหาชนอย่างเงี้ย ทุกอย่างต้องถูกลิขสิทธิ์หมด เพราะฉะนั้นทุกอันเราเลยจะต้องซื้อภาพมา เวลาคนซื้อรูปกันอ่ะ เพราะเขาซื้อแบบเอาไปทำงาน แต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในวงการนี้คุณจะไม่เข้าใจและก็นั่งงงว่าทำไมต้องซื้อด้วยรูป ซื้อเอาไปทำงาน ซื้อเอาไปทำกราฟิกเพื่อโปรโมทสินค้า แอปนี้ก็คือ เดี๋ยวพี่เขียนให้ก่อน Chat GPT แล้วนิดหน่อยใส่คำสั่งไปว่า นิดหน่อยพิมพ์คำนี้ขอรูปทะเลที่อยู่จักรวาลอื่น คุณดูสิ่งที่มัน gen ให้ดิ โคตรสวย และหน่อยสามารถ save ได้ หรือถ้านิดหน่อยอยากจะแก้ไขนะ นิดหน่อยสามารถแก้ได้ด้วย สมมติมีเหมือนเวลานิดหน่อยแก้งานกับกราฟิกอะนิดหน่อยจะบอกว่าโอเค อันนี้วงอันเนี้ย แล้วนิดหน่อยก็บอกว่าลบ นี่หน่อยก็บอกว่าลบคุณดูมันตอบนิดหน่อยกลับมา ไม่มีละ ฮะ <laughs> ฮะคุณรู้ไหมนะคุณจ้าง graphic design ได้เดือนละ 2-3 หมื่น จริงๆเพราะฉะนั้นคุณรู้ไหมรูปนี้ถ้าไหน gen มาปุ๊บนี่หน่อยกด save นะ นี่หน่อยเอาไปขายต่อได้ด้วยวันนี้ใครอยากมาเจอกันไม่ว่าจะเป็นแอปอื่นๆที่ฟรีด้วย นึกออกไหมสามารถฟรีด้วยแต่มันต้องมีคำสั่งนิดนึง มาเจอกันวันที่8วันที่8มี สัมมนาจารย์ที่บัณฑิตยูนิเวิร์สใครยังไม่ได้ไปนะใครยังไม่ได้ลงนะเนี่ยนะบอกเลยว่า เนื้อหาในนั้นเนี่ยนะจัดเต็มมากอย่างหนึ่งคือตั้งใจที่จะเอาความรู้ไปถ่ายทอดให้กับทุกคนแล้วก็ตั้งใจตอบแทนอาจารย์ด้วยมีแค่เหตุผลเดียวคอร์สออนไลน์คุณจะลงเป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้เพราะเนื้อหาทั้งหมดนี่เนี่ยจะให้แบบจัดหนักจัดเต็มคอร์สออนไลน์อย่างเดียวตอนนี้น่าจะเกือบ 50,000 แล้วราคาเต็มวันนี้ ให้ราคาพิเศษขออาจารย์มาในขณะที่อาจารย์อาจจะเดินทางอยู่ 22,222 บาท แต่ถ้าใครอยากมาเจอกันตัวเป็นๆอยากมาถามได้หน่อยเลยในวันนั้น เพิ่มอีก 10,000 บาท จะได้ทั้งออนไลน์ด้วยแล้วมาเจอกันรอบสดด้วยและที่สำคัญ ไม่ได้มีแค่นิดหน่อยคนเดียวคุณเห็นไหมมีพี่เต้ยมีใหม่มีอาจารย์คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณลงสัมมนาแยกคนนะ ไม่มีทางได้ราคานี้ตอนนี้คือ 32,222 บาท ไม่มีทางแล้วได้เนื้อหาคอร์สออนไลน์ไปด้วยแต่บางคนบอกไม่จุใจครูอยากถามส่วนตัวเลยได้ไหมนี่อยากถามส่วนตัวแล้วทุกคนเก่งหมดทุกคนเจ๋งในเรื่องของตัวเองหมด Super VIP คือ 120,000 บาทแล้วเราได้นั่งทานข้าวด้วยกัน ดินเนอร์คุณอยากถามอะไรคุณอยากปรึกษาอะไรในโต๊ะทานข้าวเลยและอันนั้นคือไม่ record บนเวทีอาจจะ record เพื่อให้ทุกคนได้เรียนออนไลน์ได้แต่บนโต๊ะทานข้าวเราไม่ record นั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากจะคุยอะไรคุณอยากจะถามอะไรจริงๆแล้วนะ 32,222 บาทกับการเจอบัณฑิตอึ้งรังษีเอาแค่คนเดียวก่อนนะสำหรับนิดหน่อยตอนมาเจออาจารย์สัมมนาแรกยัง น่าจะแพงกว่านี้อีกนะ <laughs> แล้วไม่ได้ออนไลน์ด้วยนะในตอนสัมมนาแรกของนิดหน่อยเมื่อ7ปีที่แล้วอะ เพราะฉะนั้นอยากให้มาเจอแล้วคุณจะรู้ว่าโหโลกนี้มันมีอะไรเยอะมากเหมือนวันที่หน่อยเจออาจารย์ครั้งแรกในสัมมนาใหญ่เหมือนกันวันที่ 9/9 คือวันที่เปิดบัณฑิตยูนิเวิร์ส ครั้งแรกตอนนั้นหน่อยยังทำงานประจำอยู่เลยเพิ่งเรียนจบมหาลัยวันนั้นแหละที่เป็นวันเปิดโลกนิดหน่อยเพราะโอ้โห เขาคุยอะไรกันวะเนี่ย เขารู้เรื่องแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องรู้เรื่องใหม่ๆเราต้องหาแหล่งรายได้ใหม่ๆไม่ใช่เรานั่งจมอยู่ในเรื่องเก่าๆของเราแล้วเราก็ไม่หลุดพ้นจากมันไปสักทีอ่ะมาเจอเพื่อนใหม่มาเจอสังคมใหม่คุณรู้ไหมว่าเพื่อนที่หน่อยเจอในวันนั้นวันที่หน่อยยังไม่มีชื่อเสียงยังไม่ได้ทำเพจอะไรเลยด้วยซ้ำอ่ะ ทุกวันนี้ดังกันหมดแล้วแล้วเพื่อนของคุณมีแต่เพื่อนแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นมาเจอกันวันที่ 8 มิถุนายนนี้นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกลงอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศเนี่ยแนะนำมากๆให้คุณลงเป็นคอร์สออนไลน์ เพราะอย่างน้อยๆคุณต้องได้เงินมากกว่าเดิม แล้วมันจะมากกว่า 100,000 ใน 3 เดือนด้วย มันถึงนี่หน่อยถือว่าเป็นขั้นต่ำเฉยๆนะ ข้อที่ 3 คือรายได้จากนายหน้าแอปต่างๆ อันนี้คือแอปที่ขึ้นต้นด้วย L อันนี้คือหน้าที่คุณซื้อของถูกไหมหน้าที่คุณซื้อของเนาะนี่ใช่ไหมมันจะมีคำว่า last affiliate จริงๆได้ทุกแอปนะแอปส้มก็ได้ แอปส้มก็มีหาคำนี้มีตำแหน่งเหมือนกันหมดเลยแล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็ลงทะเบียนแล้วคุณ search เลยสมมติล่าสุดเนี่ยนิดหน่อยเพิ่งซื้อชามข้าวหมา <laughs> ที่มันปรับได้ นิดหน่อยก็ search ลงไปเลย ชามข้าวหมาแล้วคุณเห็นไหมว่าถ้ามีคนซื้อจากเราอะ ถ้ามีคนซื้อจากเรา เราจะได้รับเงิน50 บาทเห็นปะเอินตรงเนี้ยคือได้รับเงิน50 บาท แต่ที่มันโคตรดีของอะไรพวกนี้แล้วที่ไหนได้เงินเป็นหมื่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจทำอะแค่ทำเล่นๆทำให้เป็นตัวอย่างเหมือนเนี่ยเวลาไหนสอนคุณอย่างเงี้ยนิดหน่อยก็จะทำเป็นตัวอย่างแต่ได้ตังค์มาเป็นหมื่นนิดหน่อยก็จะกด รับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยคุณรู้ไหมแล้วกดแชร์เลย คัดลอกลิงก์นิดหน่อยก็จะเอาลิงก์อันเนี้ย ไปแปะในเพจที่นิดหน่อยลงอันนั้นไว้สมมุติว่าอันนี้ คลิปล่าสุดนิดหน่อยทำไง เอาไปวางไว้อย่างเงี้ยคุณรู้ไหม จบแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติคนดูคลิปนี้โอ้หมาน่ารักมากเลยแล้วมันเห็นชามข้าวนี่ไงแล้วคนน่ะเพลินอยู่แล้วใช่ไหมเพราะเห็นหมาใช่ปะ ยังไงยอดวิวเดี๋ยวยอดวิวมันไปอยู่แล้วแต่เห็นชามข้าวข้างหลังไหมนั่นน่ะชามข้าวข้างหลังน่ะนี่หมาไม่ต้องก้มหัวลงไปไง ยืนกินแล้วก็ปรับได้ด้วยเพราะวันที่เขาโตขึ้น มันก็สามารถปรับได้อันเดียวใช้ได้เลยคนก็เฮ้ยชามข้าวหมาดี เข้ามาดูในคอมเมนต์ซื้อจบ และความพีคของนายหน้าคืออะไรรู้ไหม ต่อให้คุณเข้ามาแล้วคุณไม่ซื้อชามข้าวหมาอันเนี้ยแต่คุณเข้ามาจากลิงก์ของนิดหน่อยอะ แล้วคุณไปซื้ออย่างอื่น นิดหน่อยก็ได้ค่าคอมด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมคุณถึงเห็นเพจต่างๆโปรโมทว่าโปรทับ 6.6 ลิงก์รับส่วนลดเพราะอะไรทุกครั้งที่คุณเข้าลิงก์เขาอะ คุณได้เงินหมดเขาได้เงินหมดไม่ว่าคุณจะซื้ออะไร คำถามที่น่าสนใจคือ แล้วทำไมวันนี้คุณเป็นคนซื้อมาตลอดถูกไหม และยังไงคุณก็ต้องซื้ออยู่แล้ว ทำไมวันนี้คุณไม่เป็นคนบอกคนอื่นบ้างไม่ต้องเพจหรอกนะแค่เพื่อนของคุณลิงก์ของคุณอันนี้เอาไปใส่แค่ลิงก์เฟซส่วนตัวของคุณยังได้เงินเลย ข้อที่ 4 รายได้จากสินค้าความรู้อันนี้คุณอาจจะเห็นอยู่แล้วว่าโอเคไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ หรืออีบุ๊กหรือซึ่งจริงๆอ่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเขาเรียกอะไรมันยากไปหรือเปล่านี่นบอกไม่นะคุณรู้ไหมว่าอย่างตอนเนี้ย สมมติเนี่ยอินกับเรื่องหมาอยู่ใช่ไหมเพราะกำลังเลี้ยงลูกหมา นี่หน่อยยังหาตามหาซื้อหนังสือหรืออีบุ๊กและคอร์สออนไลน์ ของคนที่สอนเลี้ยงลูกหมา เพราะเราอยากเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด อย่าคิดนะว่าโหคุณต้องเก่งระดับโลก คุณจะต้อง มี certificate จากที่ดังๆเท่านั้นคุณถึงจะสอนได้นี่หน่อยบอกไม่จริง เพราะตอนนี้เวลานี่หน่อยหาสินค้าอะไร นี่หน่อยหาสินค้าที่จากมือใหม่เท่านั้น คุณอาจจะเก่งในเรื่องนั้น แต่นี่หน่อยไม่เก่งในเรื่องนี้ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่นี่หน่อยก็ตามหาและไม่มีคนทำเลย นี่หน่อยเป็นผู้ซื้ออยากเป็นผู้ซื้อมากๆคืออะไรรู้ไหม และคุณอาจจะเก่งด้วย คุณอย่าเข้าใจว่าการทำสินค้าความรู้จะคอร์สออนไลน์อีบุ๊กหนังสือคุณต้องเก่งมากระดับโลกไม่จำเป็น อย่าไปคิดขนาดนั้น คุณแค่ต้องช่วยใครสักคนได้ แล้วเริ่มต้นจากง่ายๆ วันนี้สินค้าที่เราต้องการมากที่สุดและหาไม่เจออย่างหาหมาเนี่ย หาคนอะไรว่าอะไร อีบุ๊กสอนเลี้ยงลูกหมาเนี่ยมีคนขาย แต่สิ่งอันนึงที่ไม่มีใครสอนและนี่เราต้องการมากและอยากซื้ออยากจ่ายเงินพร้อมเปย์มาก สอนปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ไม่ง่ายนะคุณ แต่คนที่เขารักต้นไม้เขาจะรู้นิดหน่อยเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็พยายามที่จะปลูกแล้วก็ตายบ้างบางต้นซื้อมาเป็นหมื่นเลยตายอีกแล้ว บางต้นให้น้ำเยอะเกิน บางต้นให้เยอะเกินก็ตาย บางต้นให้น้อยไปก็ไม่ดี แค่มีอีบุ๊กสักเล่มก็ได้ ที่สอนว่ารดน้ำต้นไม้ยังไง
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ